ครับเพื่อนๆครับ กระเป๋ากล้องยี่ห้อโอน่านะวันนี้ลุงหนอมาแนะนำ คือรุ่น Prince Street นะ Prince Street นี่วัสดุอย่างโอน่าที่ลุงหนอคุยไปแล้วก็คือว่า เป็นลักษณะของผ้าแคนวาส แคนวาสก็กันน้ำได้นะครับนะเป็นสไตล์แบบเซอร์ๆนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งของ Prince Street ที่อยากคุยก็คือ หนังแท้ นะครับ ดูจากหน้าตารูปลักษณ์แล้วสังเกตได้เลยครับ เท่ากันหมดทุกอย่างเลยครับนะฮะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยต่างกันแค่วัสดุที่นำมา ขึ้นรูปเป็นรูปแบบของกระเป๋านะครับทางขวา The Prince Street เป็นหนังแท้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่แตกต่างชัดเจน ก็คือน้ำหนักของกระเป๋า นะ ก็ไม่ถือว่าหนักมากครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นหนังแท้แบบเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาเลยจะเยอะกว่าผ้าแคนวาสนะครับในลักษณะนี้เดี๋ยวลุงหนอจะเปิดดูด้านในให้แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นแคนวาสเนี่ยก่อนหน้าลุงหนอ คุยในคลิปแรกๆไปแล้วเดี๋ยวตรงนี้ลุงหนอจะกลับมาล้วงลึกให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้เราเอาตรงรูปแบบหนังแท้ก่อนนะครับ The Prince Street นะครับ Prince Street ที่เป็นหนังแท้เนี่ย ถ้าเทียบขนาดแล้ว ลุงหนอคุยไปครั้งหนึ่งก็คือเป็นรุ่น The Berlin ที่เป็น Limited ของกลุ่มไลกา Prince Street จะ มิติเขาจะใหญ่กว่านิดเดียวฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่หนีกันเยอะคือทรงเบอร์ลินเนี่ยเขาจะมนๆแต่ของ Prince Street จะออกทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปแบบด้านหน้าด้านหลังคล้ายๆกันนะครับ Prince Street มีตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยแล้วก็ตรงนี้นี่ถ้าเพื่อนๆรำคาญก็แกะออกได้ฮะตรงนี้ถอดออกได้เขาเป็นแค่หมุดล็อกธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกที่จะติดไปก็สามารถแกะได้นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวน้องเปิดกระเป๋าเลยแล้วกันนะ เปิดมาด้านในนะครับเหมือนเดิมครับมี shoulder pad ให้นะอย่างหนาเลยไม่ต้องกลัวนะครับ partition 3 ชิ้นเหมือนเดิมเพื่อนๆเลือกจัดได้นะครับ ด้านหน้านี่ เรียกเป็น pocket ดีกว่าเล็กๆนะครับมี2ชิ้นนะฮะตรงนี้หนังเต็มๆเลยนะไม่มีวัสดุอย่างอื่นเลยนะครับมาเต็มๆเลยนะครับเปิดเข้าออกสะดวกนะฮะเป็นสไลด์เป็นคลิปแบบนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็ หนอบอกเลยช่องเหมือนกันเขาออกแบบให้ตรงนี้เข้าใจว่า โน้ตบุ๊ก11 นิ้วน่าจะกำลังดีแต่ถามว่า13 นิ้วได้ไหม ลุงหนอว่าพอไหวนะแต่ว่าเดี๋ยวน้องลองหยิบดู13 นิ้วนี่น่าจะ อาจจะต้องวางแนวตั้งเปรียบเทียบขนาดนี่คือ 13 นิ้วนะฮะ13 นิ้วนะครับเดี๋ยวลองใส่ The Prince Street กันดู ใส่ได้ครับแต่เพียงแต่ว่าต้องเป็นลักษณะคือแนวตั้งอย่างนี้เพราะความกว้างไม่พอแล้วเราก็สะพายได้อยู่ไหวอยู่นะครับอันนี้คือถ้าเพื่อนๆ happy ไปด้วยกันได้เลยนะครับ The Prince Street นี่เป็นกระเป๋าขนาดกลางนะครับขนาดกลางๆคือ ไม่เล็กไม่ใหญ่ของในกลุ่มของ ONA Series นะครับรูปแบบหนังก็เหมือนเดิมเลยครับ มาดิบๆเหมือนเดิมฮะร่องรอยนี่ไม่ต้องกลัวเลยพึบพับเต็มไปหมดแต่มันก็ได้สไตล์วินเทจนะครับยิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งเก่ายิ่งมันตรงนี้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับสินค้าตรงนี้ก็ มีเข้ามาบางช่วง ถ้ายังไงทุกคนก็ แวะมาเหมือนเดิมได้เลยนะครับมาลองใส่ทดลองดูลุงหนอก็ยังพูดยืนยันคำเดิมครับเป็นกันเองนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับครับผมวันนี้เท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับ ครับวันนี้กระเป๋า ONA ที่เป็น เนื้อผ้าแคนวาสนะฮะเป็นรุ่น Prince Street นะครับเดี๋ยววันนี้ลุงหนอจะ เรามาเปิดดูกันว่า รุ่นนี้เขาใส่อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ใบนี้คือเป็นวันเขาเรียกว่า เหมือนกับชิวๆธรรมดานะฮะไม่ต้องเอาอุปกรณ์ไปเยอะนะลุงหนอก็ด้านในเลยนะครับเปิดมาปุ๊บจัดเรียงอย่างดีเลยนะครับ XT1 1 ตัวพร้อมเลนส์28นะครับได้เลย นะ หลบด้านในนิดนึงนี่ลุงหนอเอาเลนส์ซ่อนอยู่ สุดยอดของ Canon เลยครับ L ครับ 50 f 1.2 พร้อม hood นะอยู่ข้างในนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วน body กล้อง Canon นี่ก็ ลุงหนอก็เล่นตัวนี้ครับ 70D ยังไม่พอนะติดคลิปมาด้วยนี่ครับพื้นที่ในกระเป๋านะครับ ก็อย่างที่คุยกันแต่แรกเพราะว่ากระเป๋าพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย สมควรจะแยกเลนส์ body ออกจากกันแต่เขาจะบรรทุกไปเยอะมากนะด้านหน้าลุงหนอยังมีชุดใส่ SD card นะครับมีให้ กระเป๋าตังค์นี่นะครับก็อยู่ด้านนี้ส่วนด้านหลังของกระเป๋านี่ก็ยังมีช่องตรงนี้ iPad ได้ครับนะครับหรือว่า 11 นิ้วอะไรได้เลยนะครับตรงนี้รูปแบบกระเป๋าของ ต่างประเทศฮะอย่าง ONA ของอเมริกาเนี่ยบางทีเราสามารถจัดได้หลายรูปแบบนะครับคือบางท่านหลายท่านมองมันใช้แค่นี้เองมันจะไปได้เยอะหรอจะจุได้เยอะหรออะไรแบบนี้ ลองมาที่ช็อปครับ อย่างที่เคยคุย มันไปได้มากกว่าที่คิดนะครับ วันนี้ลุงหนอสรุปตรงนี้ก่อน ยี่ห้อ ONA Prince Street นี่คือผ้าแคนวาสนะครับยังไงเพื่อนๆแวะมาที่ช็อปลุงหนอนะครับลุงหนอรออยู่นะครับครับ ขอบคุณครับ